อะไรลูก น่ารัก เข้ามามานี่ก่อนลูกให้พี่แกนสัมภาษณ์ก่อนมา บังกล้องลูก อ่าครับแกนเรื่องนี้เรื่องแรกเป็นยังไงบ้างเรา
เอ่อ การที่บทบาทมาเล่นร้ายเนาะ จริงๆเราก็ไม่ ไม่หนักใจตรงไหนนะคะ แต่ว่าก็คือพยายามที่จะสบายๆอยู่ แต่ว่าเราก็ตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าผู้ใหญ่ เอ่อ เลือกอะไรให้มา นั่นก็คือเขาก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราแล้วเหมือนกัน ก็ตั้งใจทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อืมความยากง่ายเป็นไงบ้างครับจากที่แบบเฮ้ยบทที่เราเคยเล่นมากับ
ค่ะ อ่า ในเรื่องนี้นะคะ แกรนก็รับบทเป็นทักษอรนะคะ ซึ่งคุณทักษอรเนี่ยคือจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากนะคะ เป็นคนที่คอยสั่งคอยบงการชีวิตคนรอบข้างให้เป็นไปตามที่ตัวเองนะคะ แล้วก็จะคอยตามสามีนั่นก็คือสิงโตนะคะ พอรู้ว่าสิงโตยังไม่ลืมคนรักเก่าเนี่ย แล้วก็ตามไปราวี แล้วก็วางแผนอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งต้องติดตามกันดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้แกรนเองก็ยังอ่านบทไม่ทั้งหมดนะคะ บทก็ทยอยมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเพิ่มค่อยๆเพิ่มความร้ายกาจขึ้น
อืมบทร้ายนี่ก็มีแบบหลากหลายรูปแบบอันนี้เป็นร้ายประมาณไหน
ค่ะ เป็นร้ายแบบร้ายจริงจังเลยนะคะ เป็นร้ายแบบแสดงออกเลยนะคะ เป็นร้ายแบบ คือในเรื่องเนี่ยทักษอรเนี่ยจะเป็นคนเขาจะมีโรคประจำตัวด้วยเป็นโรคนะคะ คือถ้ามีอะไรไปขัดอารมณ์เขาขัดอารมณ์เนี่ยก็คือจะทำให้โรคนี้มันกำเริบขึ้นมาได้นะคะ เราก็เลยจะติดนิสัยกับการที่ทุกคนต้องตามใจเราเนี่ยค่ะ
อืมเรามีวิธีการแบบว่าฝึกตัวเองไปยังไงบ้าง
ก็อย่างทุกวันนี้ก็เรียนการแสดงอยู่ตลอดนะคะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรึกษาพี่ผู้กำกับให้เยอะๆนะคะว่าเขาต้องการแบบไหน ต้องการยังไง เราเองก็พยายามศึกษาตีความให้อย่างละเอียดค่ะ จะได้เอ่อเล่นออกมาได้อย่างละเอียดด้วย
อืมพลิกมาเล่นบทร้ายนี่คือกลัวไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบคนจะ
อ๋อ อคติถ้า ถ้าอคติกับเราได้แบบนั้นก็แสดงว่าเราเองก็ประสบความสำเร็จในการเล่นบทร้ายก็จะดีใจ จะดีใจมากกว่านะคะ จริงๆก็ไม่กลัวคนคิดเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าเราเองก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ได้รับบทร้ายมาแล้วเราก็ เอาให้สุดๆเลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่แกนฝากละครหน่อย
ค่ะ
บทร้ายครั้งแรกของเรา
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงนะคะ แกรนรับบทร้ายครั้งแรกเลยนะคะ ก็จะ on air ประมาณพฤษภาคมไม่ก็มิถุนายนนะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากด้วยแล้วกันนะคะ แกรนก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดกับการเล่นบทร้ายครั้งแรกเลยค่ะ
อินเสิร์ต อาจจะเล่นใหญ่แบบตอนอยู่บนเวทีก็ได้นะ อ่า อันนี้มี เดี๋ยวนะใครมาก่อนวะ โอเคโอเค